พี่ดูไอ้สองคนมันไม่กดตามพี่มันกดตามผมอะ
นะสวย
เพราะมันเห็นผมมาร์กไง <laughs> เลยกดตามผม
ใช่
แต่ว่ากดตามพี่ โดดถึงไหมไม่ถึงต้องร่อนนิดนึง แต่ถ้าร่อนแล้วถึงแน่ๆไม่ต้องห่วง
ดูเช็คดูดิ
ไม่มีใครตามมาแน่นอนเมืองนั้นว่ามันไปกันไม่ถึง แต่เราไปถึง เพราะเราคือ pro player ที่ใช้โปร ไม่ ถ้ากด เอฟ สอง ทีตั้งแต่บนเครื่องนู่นไปถึง airport นู่น
อืม ไปแม่งยันเอฟ
เฮ้ย ไอเหยื่อการตลาด เบอร์สี่พี่เหยื่อการตลาด
ชัดเจน
ไอเหยื่อการตลาด อยากได้จอ สอง เค
การ์ดจอดันไหวเหรอ
เปิด หนึ่งพันแปดสิบ พี เล่นพี่
ไม่ได้ต่างอะไรจากกูไอ้เหี้ยนะ
เอา สอง เค มาทำไมวะ
เออ
การ์ดจอดันหมด
แต่นี่รู้แต่เนี่ยรู้แล้วว่าต้องใช้การ์ดจอ อ่าตระกูล อาร์ ที เอ็กซ์ แล้ว
ทำไม พี่จะเปิด Ray Tracing เหรอ
ใช่
อ่ะจริงๆ อาร์ ที เอ็กซ์ เดี๋ยวนี้ราคาก็ไม่แรงเหมือนตอนแรกอะนะ เล่นได้
ใช่ไง
ใครมาเล่นระเบิดควันพี่เชาเหรอ ไม่ใช่แค่ระเบิดควันด้วยระเบิดอื่นมันก็เล่น นั้นยิงโอ่งโชว์อีกดอก ยิงโอ่งเก็บของอีกต่างหาก ไอ้เบอร์สามก็เล่นแต่ระเบิดควันอะ
เอ้า จะให้มันเล่นอะไรอะ ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ทำอย่างอื่นก็ได้ไง ได้ระเบิดควันแล้วปาเล่นไม่หยุดเลย เกาะสามอยู่ข้างใน แล้วก็มี double เกาะสามอีกอันหนึ่ง มาทิ้งไว้
อ๋อไม่เอาโน้ตบุ๊กอะ
ไม่เอาพี่ ผมใช้ พี ซี สะดวกกว่า ใช่เหรอ มีคูณแปดอะเอาเปล่า
นั่นนะ ไหนว่าบังข้าวหลาม
<laughs> ผมใช้คูณแปดดีกว่าเดี๋ยวคูณหกอีกอันหนึ่งอะเอาไหมให้อีกอันหนึ่ง นี่มีกระเป๋าเข้าวงด้วย ไหนดูดิวงเอ้ย
ระยะคูณแปดอะ
ต้องใช้ ต้องใช้ เก็บเก็บเก็บ อันนี้ต้องใช้ <laughs> อะไรพี่จะเอาอะไร
เปล่า
เก็บกระเป๋าเข้าวงแหละ ตอนแรกว่าจะไม่เก็บ <laughs> พอดูแล้วเออกูต้องใช้นี่หว่า
Five minutes later.
ไปยังไปเปิดใกล้ๆเพื่อนเนาะ
มาแล้ว
จะได้โดดกระดึมกระดึบกระดึบกระดึบอ้อมันเปิดแล้วนี่
มันก็มีเหรอ
ใช่
โอ้เจ๋งงั้นผมไม่ต้องใช้ เก็บไว้ เก็บไว้ เดี๋ยวให้ผมตอบให้เอาไหม เนี่ย เอาป่ะ เอาอีกอันหนึ่ง
โดดไหม
ตรงไหนอะ
นั่นนะที่กู mark อะ mark เหลือง
ได้จะไป
กูโดดนะ
โดดเหรออ่ะโดดก็ไป ไป mark เหลือง เพื่อนจะไป mark ฟ้าไม่ว่ากัน ผมไป mark เหลือง
มีใกล้ๆด้วย
ไม่เป็นไร ลงไปเคลียร์เอ้ย mark เหลืองมีคน mark เหลืองมีคนระวังนะวะระวังนะ วิ่งอยู่ที่
ตรงไหนตรงไหน
วิ่งอยู่ที่เลขผมเลย วิ่งอยู่ที่ mark เหลืองเลย อยู่หลังบ้าน อยู่หลังบ้าน อยู่หลังบ้าน
ไอ้เหี้ย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
อยู่ไหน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 
ตัวอยู่ไหน โอ้ย มีคนยิงผมใกล้ๆอะ
บอทนี่หว่า
นี่
บอทกูยังยิงไม่โดนเลย
บอทก็ว่าอยู่ ดาวก่อนตายด้วยบอทโอ้ย กระสุน <laughs> อย่างเยอะ เจ็ด
ใครใครขับรถมา
มันไปแล้ว มันไปแล้ว มันเลี้ยวหนีไปแล้ว เราต้องเข้าวงนะ วงอยู่ mark สามอะ mark สามต้องไปทาง mark สามโอเค
ไม่ได้ว่ะ
อันนี้นี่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 
แป๊บนึงนะคนหรือบอทอันเนี้ย
น่าน่าจะบอทน่าจะบอทน่าจะบอท
โอเคตรงนี้ล่ะ
มันไม่รู้ เดี๋ยวยิงบอทกัน บอทก็ยิงแม่นอยู่นะ เจอละ หมอบดาวอยู่ เคลมคิว วิ่งข้ามถนนไปหมดละน็อก เราต้องเข้าวงต่อ บ้านนี้มีคนปะเนี่ย แต่มีรถจอดข้างบ้านนะ โดน เอ้ย ใครมันยิง ตรงไหนอะหลังต้นไม้เหรอ
ใช่
ล่วงยัง
เหยียบร่วงไปแล้ว มา
ไป ขับไปชนมาเลย เอาเหรอ จะเอาเหรอ
นั่นน่ะ เห็นไหมล่ะ
โดนน็อก ไม่น็อก
ไอ้เหี้ย
ขึ้นรถดีกว่า บีบแต่บีบแต่ ไปไปไปเข้าวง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  วงใช้ได้อยู่ ระวังเสียงรถ ข้างล่างเรา ระวังมันล่อไปมันล่อไปหาเพื่อนมันอย่าไปอย่าไปอย่าไปมันไปหาเพื่อนมัน เพื่อนมันอยู่หลังเนิน จะเอาเหรอเอาเอาได้เอาก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว โดนน็อกไปมึง
ไอ้สัส
ระวังหลังระวังหลังหลังมีไหมหลังมีไหม หลังไม่รู้ ข้างหน้าเป็นไงเนินเป็นไง
เนินเนินเงียบไปแล้ว
ปาระเบิดไปหนึ่งลูก ไม่ถึง
ไม่มี
หลังหลังหลังมีอยู่หลังมีอยู่หลังมีอยู่
เอ้ยสัส
โอ้ผมล่วง มันนั่นนั่นมันสแนปยิงเล่นอยู่ เพื่อนก็ล่วงเย่ละฮิวไม่ทันแล้ววะ มันชาร์จมันชาร์จมันชาร์จ เออผมล่วงอีกแล้ว พี่เชาขึ้นรถหนีไปเลยไหม เราขึ้นรถหนีไปดีไหม พอเราข้างหลังก็ยิงเรา หน้าก็ยิงเรา
เออ
เออ
เรียบร้อย
ข้างเข้า
ไอ้ตัวนั้นแหละยิงมันไม่โดน
ใช่